Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
Moto2 และ Moto3 เดี๋ยวเราจะรายงานยาวเลยนะครับ ซึ่งในสนามนี้ครับ Moto2 เอง ก้อง-สมเกียรติ chantra ก็ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ ตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันที่2นะครับ แต่ก็กดเวลาเร็วขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ยังไม่พอที่จะไปถึงแถวหน้าเดี๋ยวมาดูหน่อยครับ นี่ครับ Moto2 ครับ กับการ qualify ในรอบ Q2 สภาพอากาศที่ Red Bull Ring ก็ถือว่าอากาศสดใสนะครับ นี่ครับ นักแข่งจากรอบ Q1 ที่ผ่านเข้ามา 4 คนครับ มีซอนต้าฟันเดนกูเบิร์ก เฟมินอัลเดเกนะครับ อัลเบิร์ตอาเรนัส แล้วก็เซนาเอเจียส อัลเดเกสนามนี้เจอปัญหาเยอะมากครับ ปรับหลายอย่างไม่ลงตัวเลย คนที่รออยู่ 14 คนมีใครบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู มีเรื่องของเซอร์โจกาเซียครับ ฟิลิปซาลัช โทนี่อโบลิโนนะครับ แอรอนคาเนต มานูเอลกอนซาเลส โจโรเบิร์ตครับ เชเลสติโนวีเอตติ ดารินบินเดอร์ ก้อง-สมเกียรติ chantra เจคดิกสันนะครับ รวมไปถึงอลอนโซโลเปส เดนิสออนจูกลับมาแล้วนะครับ มาโกสอามิเรส และก็อีซานเกวาร่า สนามนี้มีการยืนยันมาก่อนหน้านี้แหละครับ ว่าตัวของโทนี่อโบลิโนจะโดนปรับ 3 grid start นะครับ จากการไปขี่แบบ eye responding นะครับ ในรอบ P2 ไอโอกุระน่าเสียดายครับ จากการพลาดล้มในรอบ P2 ครับทำให้ตัวเขาเองนั้นบาดเจ็บไม่สามารถที่จะลงแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้ได้นะครับ จริงๆแล้วไอเนี่ยทำเวลาเร็วมากถือเป็นตัวเต็งในสนามนี้เลยครับ นักแข่งชาวญี่ปุ่น อดีต teammate ของก้องครับ นี่ครับ จังหวะล้มของไอโอกุระที่ภาพนั้นเรามาให้ดูนะครับ ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะลงแข่งขันได้ครับในสุดสัปดาห์นี้ กระดูกที่มือขวานะครับ มีปัญหา นี่เป็นเซอร์จิโอกาเซียครับ ผู้นำบนตารางคะแนนสะสม เป็น teammate ของไอโอกุระแล้วครับ แต่ว่าลุ้นการชิงแชมป์โลกกันอยู่ นำโอกุระอยู่ 18 คะแนน นี่คือแอรอนกาเนตครับ อยู่อันดับที่ 4 บนตารางคะแนนสะสมครับ ออกมาครับ มีเวลา 15 นาทีในการ qualify ก้อง-สมเกียรติก็ออกมานะครับ รวมถึงเจคดิกสัน เจคหันไปครับ รอใคร สุดท้ายครับ รอก้อง-สมเกียรติครับ เจคดิกสัน ส่วนนี้คือโจโรเบิร์ตครับ นักแข่งอเมริกันที่อกหักจากทีมอเมริกันครับ ไม่ได้ขึ้นไป MotoGP ในฤดูกาลหน้า นี่คือการขี่ตามนะครับของเซอร์โจกาเซียครับ บิดเอาแรง tow หรือว่า slipstream จากรถแข่งของเชเลซิโนวีเอติ โทนี่อาโบลิโนครับ อยู่ grid ไหนก็ต้องบวกไปอีก 3 ครับสำหรับไทเกอร์โทนี่ หลังจากนั้นการพลาดล้มของมานูเอลกอนซาเลสนะครับที่โค้ง2ต่อ 2A 2B นี่แหละครับ ก็เลยทำให้ session นี้นะครับ มีธงแดงก็จะเหลือเวลาให้จับกันอีก 9 นาทีกับ 54 วินาที ล้มค่อนข้างหนักเลยครับ ตัวของ มานูเอลกอนซาเลสนะครับล้มลงไป แต่ก็ยังดีที่สุดท้ายเขาลุกขึ้นมาได้แต่ต้องรอดูว่าจะมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่า นี่ครับที่โค้ง 2 มานูเอลกอนซาเลสนักบิดจากเกรซินี่ครับ ทำให้มีธงแดงไปชั่วขณะนี่ครับจังหวะนี้เข้ามาครับ grip ล้อหน้ามันไม่อยู่ครับคุณผู้ชม ส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาโค้ง 2 2A ต่อ 2B นะครับมันจะเป็นจังหวะที่แถเข้ามานะครับ เข้ามาแล้วลึกความเร็วมันเกินนะครับ และ grip หน้ามันไม่จับ หน้าก็จะพับลงไป แล้วก็ล้มลงไปแบบนี้แหละครับ ลักษณะคล้ายๆ high side ครับ แต่มันไม่ใช่อาการที่แบบเปิดคันเร่งออกนะครับ ถ้าเปิดคันเร่งออกแล้วท้ายสไลด์นั่นคือ high side แต่นี่คืออาการหน้าพับเข้ามาแบบเร็วจัดนะครับ 2A ต่อ 2B ครับ chicane ตรงนี้น่ากลัวเลย ต้องจับจังหวะดีๆ แล้วพอออกไปครับตรงนี้ run 2 เชเลซิโนวีติขึ้นมาเป็นอันดับ 1 ครับนาที 33.8 เร็วมากครับ ขณะที่ ก้อง-สมเกียรติ chantra เวลาขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 5 ครับนาที 34.1 ซึ่งก็ถือว่าเป็นเวลาที่เร็วที่สุดที่เขาเคยทำได้ครับ โทนี่ อาโบลิโนครับนาที 34.0 ครับ ไทเกอร์โทนี่ เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่พลาดล้มไปครับดารินบินเดอร์ครับตรง chicane นั่นแหละ และสุดท้ายครับก็จบลงตรงนี้ครับ เซอร์โจกาเซียจะมาลุ้นในช่วงท้ายเพื่อที่จะขยับอันดับ grid เล็กน้อยแต่ไม่ทันครับ ยังเร็วไม่พอ แล้วก็เป็นคนนี้ครับ ที่เร็วสุดๆนะครับ นั่นคือเชเลซิโนวีเอตินาที 33.855 ครับ เวลาเร็วมากครับ ขณะที่ All Time Lap Record นะครับก็เป็นของเซอร์โจกาเซียทำไว้ 1 นาที 33.4 ทำไว้ในรอบ Practice 2 นี่ครับ เชเลซิโนวีเอติคว้า pole ไปครองตามด้วยไอรอนคาเนตครับ grid ที่ 2 grid ที่ 3 เป็นเซอร์โจกาเซียครับ grid 4 โทนี่อาโบลิโนครับแต่ว่าอาโบลิโนต้องถอยมาออกใน grid ที่ 7 นะครับ ทำให้ grid ที่ 4 ก็จะเป็นของอลอนโซโลเปสตามด้วยเจคดิกสันอันดับ 5 แล้วก็อันดับ 6 เป็นของมาคอส รามิเรส 7 โทนี่โบลิโนครับ ก้อง-สมเกียรติ" จันทราออกตัวใน grid ที่ 8 ครับ อยู่ในแถว 3 1 นาที 34.1 ก็ตามหลังข้างหน้าอยู่ 0.3 วินาทีนะครับ grid ที่ 9 เป็นมานูเอล กอนซาเลสครับ ต้องดูว่าสภาพร่างกายจะไหวไหมสำหรับมานูครับ grid ที่ 10 อีซานเกวาร่า grid ที่ 11 โจโรเบิร์ตครับ 12 เป็นดารินบินเดอร์ 13 อัลเบิร์ตอารีนา14 เดนิสออนชูนะครับ grid ที่ 15 ซอนต้าฟานเดนกูเบิร์ก 16 ฟิลิปซาลัชครับซาลัชในการซ้อมเวลาเร็วมากนะครับ แต่ว่าพอเข้าสู่การ qualify ไม่ดี grid ที่ 17 เป็นเฟมินอัลเดเกครับอัลเดเกสุดสัปดาห์นี้ไม่ค่อยดีเลยครับ เจอปัญหาเยอะมาก grid ที่ 18 ก็คือเซนาเอเจียส 19 เป็นเจเรเมียโคบ้าครับ grid ที่ 20 โบเบนสไนเดอร์ 21 เจาเม่มาเซียครับ 22 แมทเทียปาชินี grid ที่ 23 เป็นแบร์รี่บอลเตอร์สครับ 24 มาริโออาจี teammate ของก้องครับ 25 อเล็กเอสกรีต่อด้วย grid ที่ 26 ก็คืออายุมุซาซากิ 27 ฟอเจียครับ 28 ชาเบียอาติกาส 29 ฮอเกนาบาโรครับ grid ที่ 30 เป็นของชาบี้คาเดลุสแล้วก็ปิดท้ายด้วยดิโอโกโมเรราครับ นี่แหละครับ pole position ในสนามนี้ครับ1นาที 33.855 ครับ เวลาที่เขาทำได้เชเลสติโน วีเอตตินะครับ นักแข่งชาวอิตาเลียน ปีที่แล้วชนะที่นี่นะครับ ก็เอาชนะทางด้านของเปโดรคอสตาไป ในปีนี้ได้ออกตัวจาก pole ก็ต้องมาลุ้นกันดูครับว่าจะยืนระยะอยู่ไหม ส่วนก้อง-สมเกียรติ" จันทราออกตัวใน grid ที่ 8 ก็ออกตัวในแถว 3 ครับ เหนื่อยหน่อย แต่ถ้าดูจาก race pace หรือ ช่วงที่ผ่านมาในสนามนี้ผลงานของก้องนั้นดีมาตลอดนะครับ ไปดูผล qualify ในรุ่น Moto3 หน่อยครับ Moto3 คนที่ได้ pole ไปครองก็คืออีบันออโตล่าครับ นี่ครับ นาที 40.057 grid ที่ 2 เป็นโจเคลโซครับ 3 คอลลินไวเยอร์ 4 เป็นไดเดฮอกาโดครับ 5 โฮเซอันโตนิโอรูเอนดานะครับ grid ที่ 6 ดาบิดอัลมันซา ดาบิดลอนโซนะครับ ขออภัย grid ที่ 7 เป็นทางด้านของมาเตโอเบอร์เดลลี่ครับ grid ที่ 8 อังเฮลปิเกรัส grid ที่ 9 ดาบิดมุนยอสนะครับ grid ที่ 10 เป็นของเรียวสุเอยามานากะ 11 ชาบี้ซูรุตุซ่านะครับ grid ที่ 12 อาเดียนเฟรนเดส 13 เป็นทางด้านของทัตสุกิซูซูกิ 14 เซฟาโนเนป้าครับ 15 ยาคอบโรสโตน 16 ลูก้าลูเนต้า 17 นักแข่งญี่ปุ่นครับ หัวหน้าทีมเอเชียก็คือไทโยฟูรุซาโตะ grid ที่ 18 โจเอสเตบันครับ grid ที่ 19 เนี่ยเป็นของนิโคล่าคาราโรขณะที่ก้องไทกรบัวศรีทำความเร็วขึ้นมาได้ดีนะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับบีบระยะเข้ามาหาผู้นำเหลือแค่ 1.5 วินาที สนามนี้ ผมเชื่อว่าก้องน่าจะมีแต้ม อาจจะประเดิมแต้มแรกได้ นะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันดูครับออกตัว grid ใน grid ที่ 20 ครับเวลาที่ทำได้คือนาที 41.548 ลุ้นครับเป็นกำลังใจให้น้องในการล่าแต้มแรกใน World Grand Prix ให้ได้ 21 เป็นฟิลิปโป ฟาริโอรีครับ 22 วิเซนเต้ เปเรส grid ที่ 23 เป็นของริคาโด รอสซี่ 24 ดาบิด อัลมันซ่านะครับ grid ที่ 25 ก็คือ ยาคอบ โรเซนเทเลอร์นะครับคนนี้เป็นนักแข่งชาวออสเตรียนะครับ ลงแข่งขันในฐานะ wild card grid ที่ 25 ก็เป็นของ โนเดตไวเลอร์นะครับ แล้วก็เป็น grid start ในรุ่น Moto3 นะครับมีปิดท้ายด้วยซอสออเดนด้วยนะครับใน grid ที่ 27 มานะครับพรุ่งนี้การแข่งขันนะครับก็จะเริ่มต้นดวลความเร็วกันตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ นี่ครับตารางแข่งนะ นี่ครับพรุ่งนี้เนี่ยกิจกรรมในสนามก็จะมี การ warm up นะครับคุณผู้ชม การ warm up ในเวลา 14:40 นาทีในรุ่น MotoGP มีเวลาแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองครับมี Rider Fan Parade ด้วยในช่วง 15 นาฬิกาแล้วก็ช่วงที่เป็น race ของการแข่งขันจริงๆนะครับ Moto3 จะเริ่มต้นในเวลา 16 นาฬิกาตรง แข่งกัน 20 รอบสนามครับ Moto2 แข่งกันในเวลา 17:15 นะครับ แข่งกัน 23 รอบสนามแล้วก็ปิดท้ายด้วย MotoGP ครับ 19:00 หรือว่า 1 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรา นะครับก็จะแข่งขันกันทั้งหมด 28 รอบสนาม พรุ่งนี้ถ่ายทอดสดใน 2 ช่องทางนะครับสำหรับประเทศไทยถ้าไม่รวมแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ของ MotoGP นะครับก็จะมีทางฝั่งของ Spo TV ก็เริ่มถ่ายกันตั้งแต่รุ่นแรกทุกรุ่นเลยครับ Spo TV ขณะที่ PPTV HD 36 นะครับจะถ่ายทอดสดในรุ่น Moto2 เป็นต้นไป นะครับเริ่มตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาตรง